นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนาท่านมงคลชื่นตา ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุดชุมท่านพันตำรวจเอกพัฒนากรสูงนาคครับ และ ท่าน หัวหน้าส่วนนะครับ ก็ ก็คงจะเริ่มพิธีกันนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ครับ การ จัดงานจะมีจนถึงวันที่เก้านะครับเก้า กุมภาพันธ์ ของเรามีกิจกรรมหลายอย่างขอเรียนเชิญท่านได้มาเที่ยวมาชมมาชิมมาช็อปนะครับ วันนี้เป็นวันทุกท่านประนมมือนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตา นะโมตัสสะภะคะวะโต สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิครับนำเครื่องไทยธรรมนะครับวางตรงหน้าพระสงฆ์ ท่านเข้าไปแถวหน้าชุดที่สองที่ เตรียมถวายปิ่นโตก็เป็นแถวที่สองนะครับ จะได้ขออนุญาตได้เรียนเชิญชุดที่หนึ่งจำนวน เก้าท่านนะครับท่านที่หนึ่งขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอกุดชุมท่านอดิศักดิ์นามวงศ์ ขอเรียนเชิญท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุดชุมท่านพันตำรวจเอกพัฒนาการสูงนาคศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดชุมนางสาววิยะพันฤทธิ์ท่านที่เจ็ดขอเรียนเชิญ
ผู้อำนวยการ
สาธุครับชุดที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อย เรียนเชิญท่านกลับที่นั่งเดิมนะครับ เจ้าหน้าที่ได้เตรียมปิ่นโตนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้วางปิ่นโตเรียบร้อยครับขอเรียนเชิญท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับ เข้าถวาย ถวาย เสร็จแล้วเรียนเชิญกลับที่นั่งเดิมนะครับ ลำดับต่อไปพระสงฆ์ท่านจะได้อนุโมทนานะครับท่านท่านมีน้ำเตรียมน้ำไว้ตรวจนะครับ
วาริวหาปุราปริปุเมิสารามิ เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ทีฆายุโก ภะวะ อะภิ ยาสวาสตวัสสะ เนกาวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุ เวนัสทธาโสเทภวัน
ต่อไปนะครับหลังจากที่ เราได้ทำพิธีตักบาตรเสร็จเรียบร้อยนะครับจะเป็นพิธีสู่ขวัญข้าวนะครับ ก็ขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านที่เคารพได้อยู่ต่อด้วยนะครับเพื่อที่จะร่วมประกอบพิธี ก็ขอ อนุญาตประชาสัมพันธ์เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ถ้าท่านไม่ติดภารกิจก็ขอได้ร่วมกันประกอบพิธี
ถามว่าเสี่ยงไหมกรรมการนี้ มีโอกาสโดนฟ้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะ และส่วนหนึ่งผมกำลังที่ก็จะไปเสนออยู่ว่า
ครับ
เราจะจ้าง
ใช่นี่ก็งามรถล่ะแม่บ้านน่ะ เขาเขาปีที่สี่ละเด้อเกษียณ
นะครับขอเชิญท่าน
ย่างแล้วย่างปีที่สี่แล้ว
ที่เคารพทุกท่านนะครับ